ค่ะวันนี้นะคะเซลล์กบนะคะจากโครงการบ้านมายกรีนปลวกแดงนะคะจะพาลูกค้านะคะมาเยี่ยมชมบ้านทาวน์โฮมหนึ่งชั้นนะคะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถนะคะหน้ากว้างอยู่ที่หกเมตรนะคะ บ้านทาวน์โฮมของเรานะคะฟังก์ชันบ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะคะ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะคะเดี๋ยวตามเซลล์กบไปชมด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะในส่วนของมุมนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะคะมุมนี้ลูกค้าก็สามารถใส่โซฟานะคะติดทีวีนะคะมุมนี้คือ เป็นห้องรับแขกที่ฝ้าเพดานสูงมากๆเลยค่ะมุมนี้นะคะลูกค้าก็สามารถนะคะจัดวางในมุมของห้องทานข้าวนะคะโต๊ะกินข้าว เนี่ยค่ะมุมนี้ก็สวยงามมากๆเลย ในส่วนของหลังบ้านนะคะเราก็จะต่อเติมให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีซิงค์เคาน์เตอร์นะคะล้างจานนะคะแล้วพื้นหลังบ้านเราก็จะเทพื้นให้เต็มพื้นที่เลยนะคะคุ้มสุดๆเลยค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องเสียเงินไปต่อเติมเองเนาะ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะคุณลูกค้าใส่เตียงได้หกฟุตเลยค่ะตื่นเช้ามานะคะเราก็มาชมวิวหน้าบ้านของเรานะคะ ค่ะแล้วลูกค้าก็สามารถทำ walk-in closet นะคะทำมุมแต่งตัวได้เลยค่ะใส่เตียงได้หกฟุตห้องกว้างมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะของเรานะคะห้องน้ำก็กว้างแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนนะคะลูกค้าสามารถใช้เวลาอยู่กับห้องน้ำของคุณลูกค้าเนี่ยในเวลาส่วนตัวได้คุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนที่สองนะคะลูกค้าก็สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องแต่งตัวก็ได้นะคะมีมุมส่วนตัวสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เวลาส่วนตัวในการพักผ่อนนะคะหรือเราจะทำเป็นห้องนอนที่สองก็ได้ค่ะมุมนี้ก็สามารถทำพื้นที่ให้กับคุณลูกค้าเนี่ยมีเวลาพักผ่อนอยู่ในบ้านได้อย่างสบายใจเลยค่ะ โครงการบ้านมายกรีนปลวกแดงบ้านทาวน์โฮมหนึ่งชั้นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งที่จอดรถนะคะพร้อมให้ลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมโครงการสามารถโทรนัดหมายที่เซลล์กบนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สาม ห้า สอง แปด หก หนึ่ง นะคะมีบ้านพร้อมเข้าอยู่นะคะบ้านราคาล้านต้นๆนะคะพร้อมให้คุณลูกค้าเข้ามาเป็นเจ้าของได้แล้วค่ะ แล้วพบกับเซลล์กบที่โครงการมายกรีนปลวกแดงนะคะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ